แซ่บผมรายงานตัวครับผมมื้อนี้แกงอ่อมหมูครับผม อ่าปรุงตำพริกใส่แล้วครับพี่น้อง ตะไคร้พริกแกงครับผม สุดยอดครับ กล่องอาจจะมั่วนะครับถือ ไอ้หมอกเมื่อกี้ครับ แล้วครับพี่น้อง ให้มันเดือดแล้วก็ใส่เกลือครับพี่น้อง ก็มาปรุงเครื่องต่อครับผมใส่เกลือนะครับแล้วนิดนึงครับเกลือครับ ครับผม ครับผมพอน้ำเดือดได้ที่ก็เอาหมูครับผมที่หั่นไว้ครับใส่เลยครับผมพี่น้อง โอ้เป็นแต่แซ่บแห้งพี่น้องเลย สุดยอดครับ ข้นๆครับผม ให้หมูบ่ติดกันครับล่าหั่นครับ มันก็จะแยกตัวครับผมพี่น้องครับผม ขั้นตอนการปรุงครับผม เติมปรุงลงเรื่อยๆครับพี่น้องอ่ะมาเบิ่งวิธีปรุงครับพี่น้อง ถ่ายเองสั่งเองครับพี่น้องอาจจะ เอ่อบ่สมบูรณ์กับ นี่ครับผมผงนัวชูรสครับพี่น้อง ใส่ไปเลยครับผม ผมรอครับ ประมาณสองช้อนหรือสามช้อนครับผม อ่าโอเคครับผมอย่างนี้ครับพี่น้อง ปรุงด้วยรสดีครับผม วิธีนี้ครับ ตามไปเลยครับนี่ยอดครับ น้ำปลานิดนึงครับ ของผมนี่จะมี สูตรเด็ดอีกอย่างหนึ่งปลาร้าครับผม ปลาร้าตวงเลยแซ่บๆครับพี่น้อง เป็นตัวว่าใส่เป็นตัวคือจังได อะไรปลาร้ายังมาตวงครับพี่น้องอ้าว แก้วจะปรุงเลยครับพี่น้องโอ้ยปลาคือแซ่บพี่น้อง ลองงานนี่แซ่บพี่น้อง โอ้ปลาแดกปลาแดกตัวเป็นเป็นเลยครับโอ้ยน้อง ใส่กระยันแซ่บพี่น้องนะ พอได้กินแล้วกัน ปรุงต่อครับผมน้ำปลาร้าปรุงรสไปแล้วครับพี่น้อง เออนี่ปลาร้าตวงก็หรือปลาแดกตวงครับพี่น้องครับ ผมใส่ผักครับพี่น้องไปครับกระจ่อนครับผม เอ่อใส่ไปเบิร์ดนะครับพี่น้อง คนครับผม ทิ้งไว้ประมาณสัก สองนาทีก็ ใส่ ผักอย่างอื่นต่อครับ ครับผมใส่บะเขือครับต่อครับผม เขือหั่นไว้ครับพี่น้องใส่ไปครับ เขือนี่ก็ประมาณ ใส่ทุกพอสมควรครับจะใส่เครื่องปรุงอย่างอื่นผักอย่างอื่นต่อเลยครับผม ครับโอ้หอม แกงอ่อมหมู พอมะเขือไว้ประมาณสักนาทีหนึ่งครับผม เอ่อพอพอเขือ จะสุกแล้วผมจะใส่ผักที่ผมเตรียมมาครับผมอ่ามีผักชีลาวผักชีไทยใส่กันครับผม อ้าวตามด้วยผัก ผักชีลาวพี่น้องรสยอดครับพี่น้อง ตามด้วยตามด้วยอ่าผักอีตู่ครับหอม ใส่ไปพี่น้อง สุกแล้วครับพี่น้องพร้อมเสิร์ฟแล้วครับพี่น้อง เมนูนี้ก็พร้อมเสิร์ฟครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยครับผมสำหรับวันนี้ก็กล่าวคำว่า ลาไปก่อนครับผมจนกว่าจะพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ พากินพาแซ่บพาจวดครับพี่น้องอ้าว